เยี่ยมเยี่ยมหนังสือการ์ตูนมาแล้วครับ
โอ้โห
นี
ตะโกนตกตะโก่นตกหัวอะไรเนี่ย
นี่ครับหนังสือการ์ตูน
โอ้โหน้องแพทริกเขาจะอ่านการ์ตูนแล้วเหรอไม่ทดลองแล้วเหรอ
ฮะ ไม่ยังทดลองอยู่
ไม่ไงครับ
นี่ไงถ้าใช้หนังสือการ์ตูนเนี่ยทำการทดลอง
อ๋อจริงเหรอ
หืมเชื่อเปล่า
ทำยังไงครับ
นี่ครับถ้าจะทำการทดลองก็คือ เห็นที่ธรรมดาขาวๆไหมครับอย่างเงี้ยถ้าจะทำให้มีลวดลายของพวกหนังสือการ์ตูนเนี่ย ลงไปแปะอยู่ในนี้ได้ครับ
ฮะ จริงเหรอ
จริงๆทำได้เชื่อไหมเชื่อไหม
ทำได้ยังไงอ่ะ โอ้ โหบิลลี่บิลลี่
จริงๆครับถ้าทำได้แต่ไม่มาโม้หรอก
จริงครับ
การทดลองเทียนไขลายการ์ตูน อุปกรณ์ของการทดลองนี้ก็จะมีหนังสือการ์ตูนที่น้องๆไม่อ่านแล้ว ไฟแช็กกรรไกรและพระเอกของเราเทียนไข เมื่ออุปกรณ์ครบแล้วก็ไปทำการทดลองกันได้เลย
อุปกรณ์ครบแล้วนะคะก็จะมีหนังสือการ์ตูนอย่างนี้
ครับ ครับ
เทียนไข
ครับ
ไฟแช็กแล้วก็นี่ครับกรรไกรเลยที่ขาดไม่ได้
ครับผม
เริ่มเลยนะครับ
และไงต่อครับ
อย่างแรกเนี่ยเราหาหน้าการ์ตูนที่เราต้องการก่อน หน้าหน้านี้แล้วกันนะครับนี่
เอาหน้านี้ใช่ไหมครับอ่ามาพี่ตัดให้
หน้านี้เนาะ มาตัดเลย
เอาแบบมือขาดหรือไม่ขาดครับ
เอาไม่ขาดสิครับ พี่เย่ครับเวลาพี่เย่ตัดเนี่ยให้มันเท่ากับเทียนอันนี้เลยนะครับ
ตัด ขนาดไหนครับ อ๋อตัดให้ขนาดเท่าเทียมนะครับได้ครับ
เอ๊ะ พี่เย่เป็นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรร้อนเล่น
พี่เย่พอเราตัดมาเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาด้านเนี้ยด้านที่เป็นตัวการ์ตูนอย่างนี้นะครับเอามาแปะไว้เลยครับแปะกับเทียนไว้
ครับ ครับ เอารอบๆนี้นะครับ
พอแปะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไฟลนครับ
อ๋อมาเดี๋ยวพี่ลนให้ครับ
ได้เลย
นำด้านที่มีลวดลายการ์ตูนที่ต้องการวางประกบกับผิวเทียนไขหลังจากนั้นนำไฟไปลนบริเวณผิวกระดาษขั้นตอนนี้มีเทคนิคที่ควรระวังก็คืออย่าลนไฟจอนานๆที่กระดาษเพราะจะทำให้กระดาษไหม้ไฟได้นะครับเมื่อลนไฟทั่วแล้วก็จะได้กระดาษที่มีผิวมันๆแบบนี้
นี่ครับตอนนี้ครับได้แล้วครับพี่โยเกะ
อืม อันนี้เสร็จแล้วอืม
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรรู้ไหมครับพี่โยเกะ
ทำอะไรครับ
เราต้องรอให้มันเย็นก่อนครับระหว่างรอเราจะทำอะไรกันดีอะ
โอ้ ถ้าเกิดรอให้เย็นนี่นานนะครับ
นานนะ
ประมาณโอ้ประมาณเกือบสิบชั่วโมงได้นะครับนะครับ
นี่ครับพี่โยเกะไม่ใช่เย็นอย่างนั้นไม่ใช่หมายถึงตอนเย็นหมายถึงว่าให้เทียนเนี่ยเย็นเพราะว่าเมื่อกี้พี่โยเกะเขาเป็นอย่างยังร้อนอยู
อ่า อ๋อพี่ล้อเล่น
่
แต่เวลาในการรอคอยมันช่างยาวนานเหลือเกิน
เรามาย่นระยะทางกันดีกว่า
นะครับหนึ่งสองสาม
อืม ท่าน
อ๋อ
ตื่นแล้วโอ้โห
เย็นแล้วด้วยฮะ
มาดูกันดีกว่าครับ
ไหนมาดูสิ
น้องๆที่ชมอยู่มาร่วมให้กำลังใจแพทริกกันดีกว่าว่าจะเกิดลวดลายการ์ตูนบนเทียนไขหรือไม่ มีไม่มีมีเอ๊ะหรือว่าไม่มีอ้าวมีลายจริงๆด้วย
นี่สุดยอดจริงๆเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยเป็นรูปลายการ์ตูนเลยเนี่ยค่ะอภินิหาร
ท่านนี่เก่งมากเลยนะครับเนี่ยเยี่ยมมากเย้แต่ตอนนี้เราไปย่นระยะทางกันต่อครับ
สุดยอด
เป็นไปได้ยังไงกันนะเพียงแค่นำกระดาษหนังสือการ์ตูนมาวางลงบนเทียนแล้วลนไฟพอแกะออกลายบนกระดาษมาติดบนเทียนไขได้แบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าหมึกพิมพ์ที่เกาะอยู่บนกระดาษเมื่อถูกความร้อนจากการเผาไหม้ของเปลวไฟจะละลายและซึมติดบนผิวของเทียนเมื่อรอให้เย็นและดึงกระดาษออกลายจากหมึกก็จะเกาะติดสนิทอยู่บนเทียนแบบนี้นั่นเอง